ช่วงนานาสาระ
เย้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ
ลูกโลกโลกของลูก
ในช่วงนานาสาระค่ะ พื้นที่แสดงความคิดเห็นอย่างไม่มีจำกัดเลย
ถูกต้องครับ
เมื่อวานนะคะ ก็ได้ถามประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าหลงป่าเนี่ยจะทำยังไง หลายคนก็จะบอกว่าตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือไม่ก็ปีนต้นไม้
แต่ถ้าเป็นยายไหมนะคะยายไหมก็ตะโกนขอความช่วยเหลือให้คนมาช่วยดีกว่าค่ะ แบบว่ายายไหมปีนต้นไม้ไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
นั่นน่ะสิครับ น้องยายไหมเนี่ยออกจะเรียบร้อยเรียบร้อย แต่น้องฟรานเซสเนี่ยไม่แน่นะครับ แล้วพี่ปุกันวันนี้จะถามอะไรเราล่ะครับ
เป็นเรื่องของพี่ เมื่อวานพี่ก็คุยกับเพื่อนไปแล้ว ได้เรื่องป่านี้มา วันเนี้ยพี่คุยกับเพื่อนอยู่ดีๆค่ะ เพื่อนก็งอนใส่พี่เฉยเลยอะ
นั่นก็เคยโดนนะครับทำเป็นไม่คุยด้วยเมินหน้าหนี นั่นก็เลยงงว่างอนเรื่องอะไรวะ
ถ้าเป็นยายไหมนะคะยายไหมก็จะไปถามเพื่อนเลยว่าทำไมถึงโกรธแล้วงอนเรื่องอะไร
แล้วถ้าเป็นแน่นล่ะคะ
สำหรับแน่นนะครับแน่นก็จะลองถามเขาแบบไม่มีกักเลยนะครับว่าทำไมถึงงอนเราทำอะไรผิดหรอ หรือว่าเขาเนี่ยทำอะไรให้เราผิด หรือว่ายังไงอาจจะมีการไม่เข้าใจกันก็ได้นะครับ
สำหรับพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยต้องนั่งคิดก่อน แล้วถ้าเกิดว่าความผิดนั้นอยู่ที่พี่ พี่ก็จะเข้าไปขอโทษเขาค่ะ บอกว่าขอโทษนะความผิดของพี่จริง ๆ เลย พี่จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว แต่ถ้าความผิดอยู่ที่เพื่อน พี่ก็จะเข้าไปพูดกันตรงๆค่ะ ว่าเราเนี่ยจะกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราน่าจะต้องปรับความเข้าใจกันและกันนะ
ค่ะ คุณแม่เคยบอกยายไหมว่า ที่เพื่อนงอนเนี่ยเพราะว่าเพื่อนใส่ใจเราเพื่อนแคร์เรา เพื่อนถึงงอนยังไงล่ะคะ แต่ยายไหมก็เคยดื้อจนคุณแม่แอบงอนเลยล่ะค่ะ
อ้าวแล้วยายไหมทำยังไงคะ
ยายไหมก็แค่งองอคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ก็หายงอนเองละค่ะยายไหมแค่เห็นคุณแม่ยิ้มยายไหมก็รู้แล้วว่าคุณแม่หายโกรธ
แต่คุณพ่อคุณแม่นะครับ งอนแป๊บเดียวแล้วก็หายแล้วครับ ไม่มีทางงอนเรานานหรอกครับ แต่พี่ปุกันเคยทะเลาะกับเพื่อนไหมล่ะครับ
พี่ก็เคยทะเลาะกับเพื่อนนะคะ อย่างเช่นว่าบางเที่ยงพี่เนี่ยต้องลงไปกินข้าวข้างล่างใช่ไหมแต่พี่ไม่อยากลง เพราะว่าพี่อิ่มแล้ว และพี่เนี่ยก็ปวดหัวอยากนั่งอยู่ในห้องนิ่งๆ แต่เพื่อนเนี่ยก็งอนว่าทำไมไม่ลงไปด้วยกัน ไม่เห็นคุณค่าของความเป็นเพื่อนแล้วหรอ พี่ก็เลยต้องเข้าไปพูดกับเพื่อนตรงๆค่ะ ว่าเราขอโทษแต่ว่าเราเนี่ยมีเหตุผลอย่างนี้ เพื่อนเข้าใจเราได้ไหม และสุดท้ายเราก็กลับมาเป็นเพื่อนกันค่ะ แต่พี่อยากรู้จังเลย ว่าคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ครับ
เขาอาจจะมีวิธีแปลกๆแบบแต่งชุดเป็นสไปเดอร์แมนเข้าไปหาอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ งั้นเราไปถามเขากันเลยค่ะ
ครับ
นู่นไม่เอา นี่ไม่ดี นั่นไม่ใช่ นี่เราไม่ชอบ จะเอายังไง แล้วน้องๆล่ะ ถ้าทะเลาะกับเพื่อน จะทำยังไง
ฟังเหตุผลเพื่อนแล้วก็ให้อภัยเพื่อน
ก็จะปรับความเข้าใจกับเพื่อนครับ
บอกครูว่าเพื่อนแกล้ง
ต้องฟังแง่มุมของเพื่อนและเอาแง่มุมของเรามารวมด้วย แล้วก็คิดให้ดีๆว่าใครถูกใครผิด
ขอโทษ
ให้อภัยเขาค่ะ
เวลาที่เราทะเลาะกันกับเพื่อนจนงอนกัน บางครั้งมันก็มีสาเหตุมาจากเราครับ บางทีเราก็นิสัยไม่ดีชอบแกล้งเพื่อนแบบรักดอกจึงหยอกเล่น แต่บางทีก็หยอกแรงเกินไป เพื่อนเขาก็งอนเราได้ครับ หรือบางทีเพื่อนเขาก็งอนเราเพราะเขาเข้าใจผิดอะไรสักอย่างครับ งั้นถ้าโดนเพื่อนงอนจะทำยังไงดีครับ อันดับแรกไปง้อก่อนเลยครับ อย่าคิดว่าอุ๊ยเสียศักดิ์ศรี ฉันจะไม่ง้อหรอก ระหว่างศักดิ์ศรีกับเพื่อนจะเลือกอะไรล่ะครับ ข้อ 2 ถ้าเพื่อนมาง้อเราก่อนก็ให้หยวนๆกันไปนะครับ ไม่ต้องไปยกเรื่องเก่ามาพูด เดี๋ยวจะเสียความรู้สึกกันอีกครับ ข้อ 3 ช่วงที่คืนดีกันใหม่ๆ อาจจะต้องดีกับเพื่อนเป็นพิเศษ อย่างเอาขนมติดไม้ติดมือมาฝาก เช่น เฮ้ยนี่เราไปเที่ยวจันทบุรีมานะ เราเอาขนมมาฝากเธอด้วยนะ แค่นี้ก็สร้างความรู้สึกดีๆ ได้แล้วครับ ข้อสุดท้าย บางครั้งถ้าเพื่อนงอนเราเพราะเข้าใจผิด อาจจะต้องเปิดอกคุยกันตรงๆ เคลียร์กันแบบไม่มีอะไรคาใจ และที่สำคัญที่สุดคำว่าขอโทษ แค่คำพูดเดียวสั้นๆ อาจจะทำให้อะไรง่ายขึ้นกว่าที่คิดนะครับ
ขอโทษนะแน่น ขอโทษนะ ขอโทษ
นั่นได้ยินแค่คำว่าขอโทษเนี่ยนั่นก็โกรธไม่ลงแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะคำว่าขอโทษพูดไม่ยาก แค่พูดก็อาจจะทำให้คนที่งอนกันหายงอนกันก็ได้ค่ะ อ้อแต่ถ้าเพื่อนๆทะเลาะกันเนี่ยอย่าลืมขอโทษกันด้วยนะคะ ดีกันรักกันเข้าไว้นะคะ
ใช่ค่ะอ๋อเข้าเดือนสิงหาแบบนี้เนี่ยใกล้วันแม่แล้วนะคะ คนที่เราอยู่ใกล้ๆตัว เราก็ต้องให้ความใส่ใจเขาใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ใกล้วันแม่กันแล้วเนี่ย เราจะทำเซอร์ไพรส์อะไรให้แม่กันดี แน่นว่าแน่นเนี่ยจะทำการ์ดให้คุณแม่แล้ว
ดังขนาดนี้เขาไม่เรียกเซอร์ไพรส์แล้วนะคะแน่น ใช่ไหม
โอ้พี่แน่นค่ะ พี่แน่นเนี่ยคงจะต้องไปแอบคิดใหม่แล้วล่ะค่ะ ว่าพี่แน่นเนี่ยจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าเนี้ยเป็นช่วงเปิดโลก เปิดหู เปิดตา จะมีอะไรสนุกๆ จะไปเที่ยวสถานที่เที่ยวที่ไหนเนี่ย อย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเชียว ติดตามช่วงหน้าในรายการ
ลูกโลกโลกของลูกโลก
แล้วเจอกันนะคะ
รายการลูกโลกของพวกเราอยากให้เพื่อนๆมาร่วมเป็นนักข่าวรุ่นเยาว์ร่วมกับพวกเราด้วย ไม่ยากเลย แค่มีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอได้กับประเด็นดีๆที่โดนใจ ก็ถ่ายคลิปส่งมาร่วมสนุกกับทางรายการเราได้เลยค่ะ โดยส่งมาที่ Facebook/9Television คลิปที่โดนใจเรา นอกจากจะได้ออกอากาศแล้ว เรายังมีของรางวัลให้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้เรายังมีทีเด็ดเคล็ดลับให้เพื่อนๆ ใช้มือถือถ่ายภาพ หรือถ่ายวิดีโอได้เป๊ะเหมือนมืออาชีพได้ด้วยค่ะ แวะไปดูกันได้ที่ Facebook/9Television นะคะ คลิปไหนน่ารักโดนใจ เราจะเอามาออกข่าว แชร์ให้เพื่อนๆชมกันทั่วประเทศไปเลย